แพทย์เทวหัตถ์ปีศาจ ตอนที่ 190 ออกจากเมืองหลวง เมื่อได้ยินว่ามีเรื่องเกิดขึ้นที่ย่านชานเมืองเฟิงหยูเฮงแทบจะกลายเป็นคนบ้าในทันที นางถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่ค่ายทหารหรือ หวงซวนโบกมือของนางไม่มีเจ้ากะคุณหนูอย่าได้วิตกเกินไปหิมะถล่มที่เกิดขึ้นในทิศทางตรงกันข้ามของค่ายทหารข้าได้ยินมาว่ามันร้ายแรงมากภูเขาครึ่งหนึ่งพังลงมา เฟิงหยูเฮงไม่ค่อยรู้จักภูมิศาสตร์ของยุคนี้มากนัก นางรู้เพียงว่ามันเกิดขึ้นในทิศทางตรงกันข้ามของค่ายทหารสิ่งนี้ยังทำให้นางถอนหายใจด้วยความโล่งอกแต่ในขณะที่นางสงบลงคำพูดของวังซวนทำให้นางตกใจอีกครั้งทิศทางตรงกันข้ามนั่นไม่ใช่ทางเหนือหรอกหรือหวงซวน เจ้ายังจำได้หรือไม่ว่าแต่ละปีชายเจ็ดออกจากเมืองหลวงเพื่อถวายเครื่องเซ่นไหว้แด่มารดาของพระองค์วันที่เท่าใด หวงซวนไตรตรองเล็กน้อยจากนั้นก็ตกตะลึงในทันใดช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา เฟิงอยู่เฮงรู้สึกว่าหัวใจของนางอยู่บนรถไฟเหาะเจ้าหมายถึงพี่เจ็ดเพิ่งจะออกจากเมืองหลวงเพื่อไปถวายเครื่องเซ่นไหว้แก่มารดาของพระองค์ไปทางทิศใดทิศเหนือหรือ วังซวนพยักหน้าร่างของมารดาผู้ให้กำเนิดของพระองค์ถูกฝังอยู่ในสุสานเล็กๆที่วัดทางตอนเหนือของเมืองหลวงนับตั้งแต่องค์ชายเป็นหนุ่มพระองค์เดินทางไปทุกปีเพื่อเซ่นไหว้มารดาดูเหมือนว่ามันน่าจะไปเวลานี้เจ้ากะ ข้าจะไปตำหนักชุนหวงซวนไม่มั่นใจเลยให้ข้าดูว่าพระองค์อยู่ที่นั่นหรือไม่ ไปเร็วๆเฟิงอยู่เฮงกดดันนางเพราะความกลัวทันใดนั้นนางก็นึกถึงเวลาที่นางใช้ยาเมื่อนางถูกขังอยู่ในร้านขายยานางออกมาเพียงเพราะนางได้ยินเสียงเรียกของซวนเทียนหัวบุคคลนั้นปลุกนางขึ้นมาจากซากปรักหักพังเขาเป็นเหมือนเทพเจ้าที่ส่งมาจากสวรรค์โดยเฉพาะเพื่อช่วยชีวิตนางคืนนั้นเขาได้จุดประกายท้องฟ้ายามค่ำคืนของนาง วังซวนนางพูดเงียบๆถ้าพี่เจ็ดออกไปจากเมืองหลวงข้าต้องไปตามหา คราวนี้วังซวนไม่ห้ามนางในขณะที่พวกเขาอยู่ในมณฑลเฟิงตงถ้าไม่ใช่เพราะองค์ชายเจ็ดตามหาเฟิงอยู่เฮงบางทีนางหวงซวนและบานซูก็คงจะตายไปแล้วองค์ชายเจ็ดไม่เพียงแต่เป็นผู้ช่วยชีวิตเฟิงอยู่เฮงเขายังช่วยพวกเขาให้รอดอีกด้วย บ่าวรับใช้เหล่านี้ทุกคนจะติดตามคุณหนูไปตามหาพระองค์เจ้าค่ะวังซวนบอกความคิดของนางออกมาเนื่องจากใบหน้าของนางเต็มไปด้วยความกังวลที่รอให้หวงซวนกลับมาพร้อมกับข่าว ทั้งสองหวังอย่างแท้จริงว่าหวังซวนจะกลับมาและบอกว่าองค์ชายเจ็ดอยู่ที่ตำหนักชุนและไม่ได้ไปไหนเลยน่าเสียดายที่สวรรค์ไม่ได้เป็นเช่นนั้นยิ่งเจ้าคาดหวังก็ยิ่งยากที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้น ในที่สุดหวงซวนก็กลับมาแต่พวกเขาได้ยินนางพูดว่าองค์ชายเจ็ดออกจากเมืองหลวงเมื่อเช้าวันนี้และยังไม่ได้กลับมาเจ้ากะ เฟิงอยู่เฮงรู้สึกว่าหัวของนางบวมในไม่ช้าความคิดที่น่ากลัวหลายร้อยครั้งก็เพิ่มขึ้นจากใจนางนางไม่รออีกต่อไปคว้าเสื้อคลุมของนาง นางเดินออกไปทั้งหวงซวนและวังซวนตามอย่างรวดเร็วเมื่อพวกเขามาถึงทางเข้าวังหลินก็ตั้งกระโจมและล้อมรอบไปด้วยผู้คนมากมายเมื่อได้ยินว่าร้านห้องโถงสมุนไพรจะแจกชาฟรีทุกคนต่างพากันมาช่วย เฟิงอยู่เฮงพูดกับวังหลินไม่กี่คำ จากนั้นก็รีบออกไปพร้อมกับบ่าวรับใช้สองคน เช้าวันนั้นพื้นที่ตรงประตูทุกคนกวาดหิมะเมื่อพวกเขาเดินตามทางด้านข้างทำให้พวกเขาเดินเร็วขึ้นขณะที่พวกเขาเข้าหาประตูเมืองจำนวนผู้พักอาศัยก็ลดลงดังนั้นถนนจึงเดินยากขึ้น ในที่สุดเมื่อพวกเขาเดินไปที่ประตูเมืองพวกเขาพบว่าหิมะปิดอย่างแน่นหนายามเฝ้าดูพยายามไล่พวกเขาออกไปหลายครั้งกลับไปรีบกลับไปไม่มีถนนนอกเมืองหลวงเลยการออกจากเมืองหลวงในวันนี้คือการรนหาที่ตาย เฟิงอยู่เฮงยังคงเด็ดเดี่ยวข้ามีเรื่องเร่งด่วนและต้องออกไปข้างนอกอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเร่งด่วนแค่ไหนก็ตามเจ้าไม่สามารถออกไปได้เจ้าไม่เข้าใจสิ่งที่ข้าพูดหรือถนนข้างนอกไม่มีเลยยามเฝ้ายามเอามือของเขาเท้าสะโพกและแนะนำนางว่าแม่นางน้อยถ้าเจ้าอยากจะดื้อรั้นเจ้ากลับบ้านและดื้อรั้นที่นั่นอย่ามายุ่งกับที่นี่เจ้ารู้หรือไม่ว่าเจ้าสูงเท่าไหร่ตอนนี้นอกเมืองเลวร้ายที่สุดหิมะสูงถึงเอวของเจ้าเจ้าจะไม่สามารถเดินได้แม้แต่ก้าวเดียว เฟิงอยู่เฮงขมวดคิ้วหิมะสูงถึงเอวของนางมันมีหิมะตกมากขนาดไหน ถ้าเจ้าปิดประตูแบบนี้เจ้าไม่ต้องกังวลคนที่ต้องการเข้ามาเมืองหลวงหรือ นางถามยามถ้ามีคนรีบเข้าไปในเมืองเพื่อกลับบ้านแต่ติดอยู่ข้างนอกพวกเขาจะไม่แข็งตายหรือ ยามโบกมือไม่ต้องกังวลไม่มีใครเลยไม่มีคนอยู่นอกเมืองถนนไม่สามารถใช้งานได้เลยใครจะเดินทางหากเจ้าต้องยืนยันว่ามีใครบางคนอยู่ที่นั่นพวกเขาจะต้องอยู่ภายใต้หิมะพวกเขาจะถูกปกคลุมด้วยหิมะและถูกแช่แข็งเป็นเวลานานจนตาย คำพูดของเขาแต่ที่เส้นประสาทของเฟิงอยู่เฮงถูกปกคลุมไปด้วยหิมะและถูกแช่แข็งจนตายถ้านางไม่ไปตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับซวนเทียนหัว หลีกไปข้าต้องการออกนอกเมืองนางก้าวไปข้างหน้า และผลักยามออกไปให้พ้นทางวังส่วนพูดอย่างเยือกเย็นจากด้านหลังนี่คือองค์หญิงแห่งมณฑลจีอันที่ได้รับพระราชทานตำแหน่งจากฮ่องเต้ นางต้องการออกจากเมืองหลวงเพราะเรื่องสำคัญบางอย่าง เมื่อได้ยินว่านางเป็นองค์หญิงแห่งมณฑล เขาก็จำได้ทันทีว่าเขาเคยได้ยินเรื่องที่ฮ่องเต้มอบตำแหน่งให้กับบุตรสาวของเสนาบดีเป็นไปได้ไหมที่เป็นเด็กหญิงคนนี้ เขามองเฟิงอยู่เฮงใกล้ๆแล้วก็ตระหนักได้ว่าตามวิธีที่นางมองและวิธีที่นางแต่งตัวเด็กหญิงคนนี้ดูเหมือนจะไม่ได้เป็นบุตรสาวจากตระกูลขุนนางทั่วไปเขาอดไม่ได้ที่จะไตร่ตรอง แต่ไม่ว่าจะพูดอะไรก็ตามไม่ว่านางจะเป็นองค์หญิงแห่งมณฑลหรือเป็นคนธรรมดาไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามไม่มีทางไปข้างนอกได้ ยามกังวลเล็กน้อยเขาเดินตามเฟิงอยู่เฮงและเริ่มเจรจากับนางองค์หญิงแห่งมณฑลท่านขึ้นมาบนกำแพงแล้วมองออกไปข้างนอกไม่ใช่ว่าข้าโกหกท่านข้างนอกนั้นไม่มีถนนจริงๆแม้ว่าประตูจะเปิดก็ไม่สามารถเดินออกไปข้างนอกได้พะยะค่ะ แค่เปิดประตูเฟิงอยู่เฮงหยุดและมองหน้าเขาอย่างจริงจังไม่ว่าจะมีถนนด้านนอกหรือไม่ข้าต้องลองแม้ว่าเสด็จพ่อจะมายืนอยู่ที่นี่ในวันนี้ข้าก็จะพูดอย่างเดียวกันข้าต้องการออกไปนอกเมือง ได้ยินนางพูดถึงฮ่องเต้เขารู้สึกตื่นตระหนกโชคดีที่มียามอีกคนอยู่กับเขาที่ดึงแขนเสื้อของเขาและเตือนเขาอย่างเงียบๆองค์หญิงแห่งมณฑลเป็นบุตรสาวคนที่สองของตระกูลเฟิงบุตรสาวคนที่สองของตระกูลเฟิงเป็นพระชายาขององค์ชายเก้า ยามนั้นสั่นมากกว่าเดิมและรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ดูไม่แก่มากนักแต่ตำแหน่งของนางน่ากลัวอย่างไม่น่าเชื่อ เปิดประตูเฟิงอยู่เฮงไม่มีความตั้งใจที่จะพูดอะไรต่อไป ถ้าเจ้าไม่รู้สึกสบายใจจริงๆแค่มีคนสองคนมากับข้าถ้ามันเดินออกไปไม่ได้จริงๆข้าจะกลับมา ยามไตร่ตรองสักครู่แล้วในที่สุดก็พยักหน้าโบกมือเขาสั่งให้เปิดประตูจากนั้นเขาก็เรียกร้องให้ยามอีกคนเข้ามาและกล่าวว่าถ้าเดินออกไปข้างนอกแล้วไปต่อไม่ได้องค์หญิงแห่งมณฑลต้องกลับมานะพยะค่ะ เฟิงอยู่เฮงพยักหน้าแต่ไม่ได้พูด ในที่สุดประตูเมืองก็เปิดออกและทุกคนก็รอเมื่อหิมะตกลงมาในเมืองพวกเขาก็เดินไปข้างหน้าอีกครั้ง หิมะหนาแต่มันก็ไม่ได้พูดเกินจริงอย่างที่ยามพูดเฟิงอยู่เฮงเริ่มกับความลึกของมันน่าจะถึงเข่าของนาง ข้าสามารถเดินผ่านสิ่งนี้ได้นางถอนหายใจยาวก่อนหน้านี้นางกังวลอย่างมากว่ามันจะไปถึงเอวของนางถ้ามันเป็นอย่างนั้นแม้ว่านางจะมีความสามารถสักเพียงใดนางก็จะไร้พลังเจ้าชื่ออะไร นางนำทางออกจากเมืองหลวง นางเดินลุยหิมะขณะที่ถามยาม ประตูด้านหลังปิดช้ายามใช้ความคิดที่จะเดินไปข้างหน้าในขณะที่เดินเขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะเตะหมี่ให้พ้นทางเพื่อให้เฟิงอยู่เฮงมีทางเดินที่ง่ายขึ้นเล็กน้อย ข้าชื่อวังจู้และเป็นหัวหน้าของประตูเมืองเหนือพยะค่ะเขาพูดด้วยน้ำเสียงอู้อี้เขาสูงมากเช่นกันเมื่อเขาเดินไปที่ด้านหน้าเขาดูเหมือนกำแพงเมือง วังจู้ นางถามเขาว่าเมื่อวานนี้เจ้าเฝ้าประตูหรือไม่ วังจู้พยักหน้าพยักค่ะข้าเฝ้าตั้งแต่คืนก่อนจนถึงคืนนี้ก่อนที่จะมีใครมาเฝ้าต่อ เมื่อวานเจ้าเห็นองค์ชายเจ็ดออกจากเมืองหลวงหรือไม่ เห็นพยักค่ะวังจู้มั่นใจมากเมื่อวานตอนเช้าหิมะตกไม่หนักมากประตูเมืองถูกเปิดตามปกติพระองค์เดินทางออกไปพร้อมผู้ติดตามพยักค่ะ จิตใจของเฟิงอยู่เฮงรู้สึกหวาดกลัวอีกครั้งถ้ามีอะไรเกิดขึ้นจริงความน่าจะเป็นที่จะช่วยเขาให้รอดนั้นน้อยมาก นางไม่ได้พูดและเพิ่มความเร็วในเวลาเพียงไม่กี่ก้าวนางก็เดินผ่านวังจู้วังจู้เป็นกังวลเล็กน้อยและทำสิ่งที่ดีที่สุดของเขาที่จะพูดว่าองค์หญิงแห่งมณฑลอย่าเดินเร็วพยะค่ะข้าจะเปิดทางให้ท่านก่อนท่านจะสามารถเดินได้ง่ายขึ้น เฟิงอยู่เฮงโบกมือกลับแม้ว่ามันจะยากสำหรับนางที่จะเดินแต่โชคดีที่การเคลื่อนไหวของนางคล่องแคล่วเมื่อถึงจุดหนึ่งบางคนในชุดดำก็ปรากฏตัวที่ด้านข้างของนางและยื่นมือไปจับแขนของนางเพื่อช่วยนาง วังจู้เป็นทหารและเขาได้เข้าประจำการในเมืองหลวงเป็นเวลาหลายปี เขาได้ตระหนักถึงสถานการณ์ดังกล่าวโดยธรรมชาติแม้แต่ครอบครัวใหญ่ปกติก็ยังมีผู้คุ้มกันลับอยู่ยิ่งกว่านั้นนางยังเป็นว่าที่พระชายาขององค์ชายเก้าเป็นไปได้อย่างไรที่นางจะไม่มีคนคอยปกป้องนางวังจู้สามารถบอกได้ว่าแม้แต่บ่าวรับใช้สองคนที่ติดตามนางเก่งในศิลปะการต่อสู้สำหรับตัวเขาเองเขามีพลังที่ดุร้ายเมื่อถึงเวลาสำหรับการต่อสู้ที่เหมาะสมเขาไม่เก่งมาก วังจู้ตามข้ามาไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับตำแหน่งของเจ้าข้าออกจากเมืองเพราะมีบางสิ่งที่ข้าต้องทำเมื่อข้าไปถึงที่นั่นนั่นคือตอนที่ข้าต้องการความช่วยเหลือจากเจ้า วังจู้และยามคนอื่นพยักหน้าอย่างพร้อมเพรียงและกล่าวว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามคำสั่งขององค์หญิงแห่งมณฑลพยะค่ะ ทุกคนยังคงมุ่งไปทางเหนือมุ่งตรงไปยังเทือกเขาวังจู้เป็นกังวลเล็กน้อยและไม่สามารถช่วยได้แต่พูดว่าองค์หญิงแห่งมณฑล ถ้าเราดำเนินต่อไปเราจะไปถึงด้านล่างของภูเขามีหิมะถล่มเกิดขึ้นที่นั่นเมื่อเช้านี้ภูเขาครึ่งหนึ่งถล่มลงมา เนื่องจากปริมาณหิมะที่ตกหนักจึงไม่มีวิธีที่จะส่งคนไปตรวจสอบ มันจะดีที่สุดถ้าเราไม่ได้ไปในทิศทางนั้น เฟิงอยู่เฮงไม่พูดอะไรแต่เป็นหวงซวนที่กล่าวเป้าหมายของเราคือไปถึงที่เกิดเหตุหิมะถล่มมันไม่สอดคล้องกันหรือองค์ชายเจ็ดเสด็จออกจากเมืองและไปในทิศทางนั้น อะไรนะวังจู้ตกใจมากทำไมพระองค์จึงเสด็จไปในทิศทางนี้ เขาไม่ทราบว่าซวนเทียนหัวไปทำอะไรความลับของพระราชวังจะเป็นที่รู้จักได้อย่างไรโดยเฉพาะยามเฝ้าประตูจะรู้ได้อย่างไรแต่วังจู้ไม่ใช่คนงี่เง่าเมื่อเห็นภาพลักษณ์ที่เกี่ยวข้องของกลุ่มเฟิงหยูเฮงเขาก็ตอบโต้ทันทีว่าเป็นไปได้ไหมที่จะเป็น นั่นยังไม่แน่นอนเฟิงหยูเฮงกล่าวให้เราไปถึงที่นั่นอย่างรวดเร็วเราต้องพิจารณาก่อนที่จะคิดเกี่ยวกับสิ่งอื่นหรือไม่ ทุกคนตระหนักถึงความจริงของเรื่องนี้ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่พูดอีกต่อไปพวกเขาเร่งความเร็วไปข้างหน้าอย่างเงียบๆในตอนท้ายบันซูอุ้มเฟิงอยู่เฮงในขณะที่วังซวนและหวงซวนกับยามสองคนใช้พลังภายในเช่นนี้พวกเขามาถึงที่ตั้งของภูเขาที่ถล่มเมื่อท้องฟ้ามืด เฟิงอยู่เฮงกังวลอย่างมากและไม่สามารถหยุดกังวลได้ ดังนั้นนางจึงดึงไฟฉายฉุกเฉินออกจากมิติของนางทุกคนอยากรู้ว่ามันคืออะไรแต่เฟิงอยู่เฮงไม่พูดและไม่มีใครกล้าถาม สถานการณ์ของภูเขาที่ยุบตัวนี้รุนแรงมากภูเขาก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งตกลงมาราวกับก้อนหินบนภูเขาด้านล่างมีภูเขาลูกเล็กๆหนึ่งก่อตัวขึ้น บานซูขมวดคิ้วและส่ายหน้าโดยไม่รู้ตัวถ้าคนที่ถูกทับอยู่ใต้นี้ไม่มีโอกาสที่จะรอดชีวิตแน่นอน อย่าพูดไร้สาระนางจ้องที่บันซูพี่เจ็ดมีความสามารถมากมายเขาเปรียบได้กับคนธรรมดาได้อย่างไรนางหันมาถามวังซวนและหวงซวนสุสานที่เจ้าสองคนพูดถึงอยู่ที่นี่ใช่หรือไม่ ทั้งสองพยักหน้ามันอยู่ในบริเวณนี้ก่อนหน้านี้บ่าวรับใช้คนนี้ได้มากับองค์ชายเก้าในครั้งนั้น ความหวังในใจของนางหล่นลงไปอีกเล็กน้อยความปั่นป่วนในใจของนางมากขึ้นทุกคนกระจายออกไปค้นหารอบๆจากนั้นนางก็เป็นผู้นำและรีบไปข้างหน้าในเวลาเพียงไม่กี่ก้าวนางเดินเข้าไปในกองหิมะ บานซูเป็นห่วงและตามนางไปอย่างรวดเร็วคนอื่นๆก็กระจายออกไปการใช้แสงจันทร์ยังคงชัดเจนพวกเขาพยายามอย่างดีที่สุดในการค้นหา เฟิงอยู่เฮงหมดแรงแล้วจากการเดินตลอดทางเมื่อเดินบนหิมะเท้าของนางก็ลื่นและเกือบจะล้มลงบานซูช่วยนางทันเวลาและพูดว่าระวังให้มากขึ้นนะคุณหนูนางพยักหน้าและเดินหน้าต่อไป แต่ยิ่งนางก้าวไปข้างหน้ามากเท่าเร่านางก็ยิ่งตกใจมากขึ้นเนื่องจากแสงอันทรงพลังจากไฟฉายเผยให้เห็นธูปบางอาย่างจากสุสาน นางค้นพบแท่นบูชาบางแห่งที่วางธูป ประสาทสัมผัสของเฟิงหยูเฮงถูกยืดออกไปจนสุดระดับนางเริ่มสิ้นหวัง ในที่สุดก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นางนั่งลงในกองหิมะและตะโกนอย่างลนลานพี่เจ็ด ในเวลานี้นางก็ได้ยินเสียงตอบรับจากไม่ไกล
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ